พูดถึงการอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงจะมีสองแบบคือการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว แล้วก็การอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง การอ่านร้อยแก้ว การอ่านบทความ การเลือกภาชนะใส่อาหารก็มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ควรเลือกจานหรือภาชนะใส่อาหารที่มีสีเข้มและมีขนาดเล็กลง เพราะจานสีเข้มจะทำให้ความอยากอาหารของเราลดลง ส่วนภาชนะที่เล็กลงจะช่วยในเชิงจิตวิทยาทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น การอ่านนวนิยาย แสงจันทร์สีเหลืองอ่อนสว่างไสว เมฆสีดำบดบังดวงดาวทั้งหลายให้หมดแสง มีเพียงจันทร์เต็มดวงที่เมฆมิอาจเอื้อมไปกลบแสงได้ ต้นไม้ส่งเสียงดั่งเพลงกล่อมให้นิทรา แท้จริงเพียงถูกลมเบาบางสั่นไหวให้โอนอ่อน คืนนี้หากไร้จันทราแล้วคงช่างมืดยิ่งนัก แสงไฟตามบ้านเรือนทั้งหลายนั้นดับไปแล้ว ผู้คนคงหลับเคียงคู่สบายอารมณ์ สุนัขตามทางซบหน้ากับขาทั้งสองข้างของมัน มีบ้างบางเวลาที่จะตื่นขึ้นเห่าหอนใส่ผู้คนที่เร่งรีบเดินทางยามดึก หมู่บ้านนอกเมืองเช่นนี้ ช่างชวนให้คนในเมืองที่พบเห็นผ่อนคลายเหลือเกิน ต่อไปจะเป็นการอ่านบทร้อยกรอง ร่ายสุภาพ ให้นักเรียนตั้งใจฟังคำที่มันเป็นคำยากเนาะ ร่ายสุภาพ เสด็จสั่งความโอวาทไท้ทัพประสาทพระพร แต่ภูธรเอารส ทะก็ประนตรับคำ อำลาท้าวลีลาศ ยุรยาตยังเกยชัย เสนาในเตรียมทัพ สรรพพลห้าสิบหมื่น ขุนคดหื่นหาญแกล้ว ขับช้างแก้วพัทธกอ รอรับราชริมเกย ควาญเคยคัดท้ายเทียบ เสด็จย่างเหยียบหลังสาน ทรงคชาธารยรรยง อลงกตแก้วแกมกาญจน์ เครื่องพุดตานตกแต่ง แข่งสีทองทอเนตร ปักเศวตฉัตรฉานฉาย คลายคชบาทยาตรา คลีพยุหะคลาดแคล้ว คล้ายนายทัพแกล้วย่างเยื้องธงทองแลนา ร่ายสุภาพเวลาอ่านการจะหยุดพักหายใจก็คืออ่านให้จบหนึ่งวรรคก่อนแล้วค่อยหยุดเป็นวรรคเป็นวรรคนะอย่างร่ายสุภาพตัวนี้คำยากก็คือ ยุรยาตยังเกยชัย สรรพพลห้าสิบหมื่น ขับช้างแก้วพัทธกอ ควานเคยคัดท้ายเทียบ ควอายอควานนะคะ ไม่ใช่ควอายอควาย ทรงคชาธารยรรยง ปักเศวตฉัตรฉานฉาย คลายคชบาทยาตรา ประมาณนี้ ต่อไปร่ายยาว อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะหยุดหายใจก็ต่อเมื่อมันจบหนึ่งวรรคแล้ว จึงตรัสว่าโอ้โอ๋เวลาปานฉะนี้เอ่ยจะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกระไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารี่เรื่อยอยู่เฉื่อยฉิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ โคลงสองสุภาพ พัลลึปล่มแล่นฟ้า เฉกอสุนีผ่าหล้า แหล่งเพียงภกแลนา ดังตลบโลกแล้ รือบ่ร้างรู้แพ้ ชนะผู้ใดดาลฉงนนา โคลงสามสุภาพ ด่วนเดินโดยโขลนทวาร พวกพลหาญแห่หน้า ล้วนทะแกล้วทะกล้า กลาดกลุ้มเกลื่อนสถนมากนา คำสุดท้ายอ่านว่ามากนะคะ มอากอมากเลย มากแปลว่าทาง อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด แน่นหน้ามหาชน ขณะยลทิชาจารย์ แสนสุดจะสงสาร สรสรรพประสาสรร บางคนกมลอ่อน อุระค่อนพิไรพรรณ บางพวกพิสัยฉันท์ กุทะเกลียดก็เสียดสี อินทรวิเชียรฉันท์มันจะต้องอ่านให้มันตรงคำลหุเนาะ สังเกตดูคำว่าสรศัพท์ ถ้ามันเป็นคำโดดๆจริงๆอะ เราอ่านว่าสรศัพท์ถูกแล้ว แต่พอมันมาอยู่ในฉันทลักษณ์ของร้อยกรอง มันจะต้องอ่านให้มันตรงตามฉันทลักษณ์ อย่างตำแหน่งนี้มันจะเป็นคำลหุที่เป็นคำเบา เราก็ต้องอ่านเป็นสาระ เพราะถ้าเราอ่านว่าสระ คำว่าสอมันจะไม่ใช่คำลหุ แล้วก็กุทะเกลียดนะ ไม่ใช่กุดเกียด ต่อไปโคลงสี่สุภาพ จากมามาลิ่วล้ำลำบาง บางยี่เรือราพลางพี่พร้อง เรือแผนช่วยพานางเหมียงม่านมานา บางบ่อรับคำคล้องคล้าวน้ำตาคลอ อ่า หมดแล้ว ให้นักเรียนไปฟังวิธีการอ่านของทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองเนาะ คาบถัดไปครูจะนัดหมายแบบออนไลน์ให้เข้ามาสอบนะคะ